สวัสดีครับ ผมนายธีรพัฒน์เจริญปิยวัฒน์หัวหน้ากลุ่มโครงงานครับ
ผมนายธนากร ไคสุบรรณเป็นเลขานุการครับ
ผมนายภูดลวงศ์นุชครับเป็นสมาชิกครับ วันนี้พวกผมจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง อุปกรณ์ทำความสะอาดสารพัดประโยชน์ Versa Cleaning three in one ครับ
ครับสำหรับที่มานะครับก็คือทางบ้านผมเนี่ยมีต้นหญ้าต้นพืชอะไรเยอะมากเลยครับเวลาผมทำความสะอาดเนี่ยมันไม่มีอุปกรณ์ที่จะมาทำความสะอาดเก็บเกี่ยวนะฮะแล้วก็ ผมเนี่ยเคยทำสิ่งประดิษฐ์ในตอนม สี่ ไปเกี่ยวกับ ท่อ พี วี ซี นะครับ ผมเลยไปค้นหาใน ในอินเทอร์เน็ตว่ามันสามารถมาทำเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดเกี่ยวกับเก็บวัชพืชได้หรือไม่แล้วผมไปดูวิธีมามันก็สามารถไปต่อยอดให้มีหลากหลาย การใช้งานนะครับ มันเลยเกิดมาเป็น Versa Cleaning ครับผม
วัตถุประสงค์นะครับ หนึ่ง เพื่อประดิษฐ์ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดบ้านอเนกประสงค์ สองนะครับ เพื่อศึกษาประสิทธิภาพการทำงานของ ที่ทำความสะอาดบ้านอเนกประสงค์ภายใต้แบรนด์ Versa Cleaning ครับ สามนะครับ เพื่อนำ ความรู้จากการสร้างสิ่งประดิษฐ์นะครับ ไปต่อยอดและสร้างรายได้ครับ ครับ
ขอบเขตโครงงานครับ ตัวแปรต้น เครื่องมือทำความสะอาดบ้านอเนกประสงค์ Versa Cleaning three in one ครับ มันตัวแปรตามครับ ประสิทธิภาพในการทำงาน ส่วนตัวแปรควบคุมครับ การนำท่อ พี วี ซี ที่เหลือใช้นำมาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดและความพึงพอใจครับ กลุ่มตัวอย่างนะครับ กลุ่มของนักเรียนชั้นม ห้า กลุ่ม สี่จำนวน ยี่สิบ คนครับ ของโรงเรียนขานุวิทยา
ดูขั้นตอนการทำเลยดีกว่าครับ
เราจะเริ่มจากการทำที่คราดก่อนนะครับ โดยจะเอาท่อ แบ่งเป็นสอง สองซี่ครับ เพื่อต่อกับข้อต่อสามทางนะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะนำสกรูยิงไม้ มายิงเพื่อทำเป็นตัวคาดครับ สิบตัวนะครับ เมื่อเรายิงสกรูไม้ เสร็จแล้วเราก็จะเจียส่วนที่แหลมออกนะครับ เพื่อลด ความอันตรายลงนะครับ
ครับเราก็จะได้ตัวของ ที่คราดเรานะครับ ตัวส่วนตัว body หรือตัวด้ามจับของเราก็ เราก็สามารถกำหนดเองได้ว่าเราต้องการความยาวเท่าไหร่ส่วนของผมนี้ อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรครับความยาวของตัวด้ามจับ
ต่อไปก็คือการทำตัวที่รีดน้ำนะครับ เราก็จะนำท่อเหมือนเดิมครับ ตัดเป็นสองส่วน แล้วก็ยึดติดกับข้อต่อสามทาง แล้วก็นำสันปกครับ เราเลือกเป็นสันปก แล้วก็ใช้น็อตยิงตัวกับ body เมื่อกี้ที่เราได้ ทำไป แล้วก็นำ ยางปัดน้ำฝนนะครับ มาใส่เพื่อเป็นตัวรีดน้ำครับผม ในขั้นตอนนี้เราอาจจะลืม อัดในการทำตัวแปรงขัดพื้นนะครับ ก็ ในขั้นตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ ทำตัว body เหมือนเดิม คือนำท่อตัดเป็นสองส่วนให้เท่ากันเพื่อมาติดกับ ตัวข้อต่อสามทางนะฮะ แล้วเราก็นำหัวแปรงนะครับ มาประยุกต์ใช้ นำหัวแปรงขัดพื้น ที่เราหาได้นะครับ แล้วก็นำสกรูยิงไม้เนี่ย ที่เหลือจากการทำที่คาดนะครับ มายึดติด สาม สามที่ฮะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย สามารถเปลี่ยนหัว ในการใช้งานแต่ละ ความต้องการของเราได้เลยนะครับ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สองเงื่อนไข ความรู้ เราต้องรู้จักวิธีการทำ รู้จักอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำโครงงาน และรู้ระยะเวลาในการผลิต ด้านคุณธรรม ความซื่อสัตย์ เราต้องซื่อสัตย์สุจริตต่อผู้อุปโภคสินค้าของเรา ความอดทน เราต้องมีความอดทนต่อการทำงานในขั้นตอนการผลิต ความใฝ่รู้ ไม่หยุดที่จะศึกษาหาข้อมูลที่ใช้ในโครงงาน สาม หลักการ ความพอประมาณ ช่วงวัยและช่วงอายุที่เหมาะสมกับชิ้นงาน เงินทุนในการผลิต และระยะเวลาที่ผลิตที่เหมาะสม ความมีเหตุผล เราได้นำความรู้เก่ามาต่อยอดและพัฒนาให้เป็นโครงงานชิ้นนี้ ภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี เราต้องรู้จักเตรียมตัว เตรียมอุปกรณ์ และเตรียมความรู้ รวมกระทั่งระยะเวลาในการผลิต สี่มิติ ด้านวัตถุ หนึ่ง สร้างงานสร้างรายได้แก่คนในชุมชน สอง สร้างแบบอย่างการทำงานเป็นทีมแก่สังคม สาม เกิดการเรียนรู้ในชุมชน ด้านสังคม สร้างแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญา ผลิตสินค้าที่น่าใช้ ปลอดภัย สร้างแหล่งสินค้าแก่ชุมชน ด้านวัฒนธรรม อนุรักษ์การใช้ชีวิตการทำงานร่วมกัน สร้างวัฒนธรรมในชุมชนให้ปรองดองกัน การใช้ความสามารถของคนในชุมชนให้เกิดประโยชน์ ด้านสิ่งแวดล้อม หนึ่ง นำวัสดุเหลือใช้มาสร้างมูลค่า สอง นำสิ่งของเหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์ สาม การนำอุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้กลับมาใช้ซ้ำ
ครูที่ปรึกษาโครงงานนะครับ
ครูละมณิษฐ์ นุชเนื่องครับ และ
อาจารย์สุริดาทับจาก
ขอบคุณครับ